คำอธิษฐานเปิดบุญแบบย่อสามารถทำได้ทุกวันสำคัญมาก เราจะกล่าวเปิดบุญก่อนการสวดมนต์หรือนั่งสมาธิทุกครั้งให้เราอธิษฐานจิตว่าข้าพเจ้าขออาราธนากระแสบารมีของคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ได้ดลบันดาลบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำดีแล้วตั้งแต่อดีตชาติจนปัจจุบันชาติขออำนาจแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงดลบันดาลให้กระแสแห่งบุญกุศลที่เกิดจากการเจริญพุทธมนต์การนั่งสมาธิภาวนาและการทำบุญที่ข้าพเจ้าได้สร้างนี้ จงสำเร็จแก่ท่านเจ้ากรรมนายเวรเจ้าบุญนายคุณศัตรูหมู่มารบริวารทั้งหลายรวมถึงสัมภเวสีพูดผีปีศาจผีชั้นต่ำผีเชื้อโรคทุกประเภททั้งที่อยู่ภายในทั้งที่อยู่ภายนอกร่างกายของข้าพเจ้าและที่กำลังจะมาถึงตัวข้าพเจ้าในเร็วๆนี้ รวมถึงจงสำเร็จแก่เทพเทวดาประจำตัวข้าพเจ้าครูบาอาจารย์ปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดตนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทุกๆพระองค์ที่ปกป้องคุ้มครองตัวข้าพเจ้าขอจงสำเร็จแก่นาคครุฑอสูรคนธรรพ์กุมภัณฑ์ยักษ์กินนาราเจ้าที่เจ้าทางปู่ย่าตายายพระภูมิเทวาที่อยู่บริเวณนี้บ้านนี้เมื่อท่านทั้งหลายได้รับบุญและแสงแห่งบุญนี้ ซึ่งเป็นบุญที่เกิดจากการปฏิบัติบูชาของข้าพเจ้าไปถึงพวกท่าน ขอให้พวกท่านได้โปรดรับเอาไว้เถิดแล้วอย่าขัดขวางการปฏิบัติภาวนาของข้าพเจ้าเลยแล้วข้าพเจ้าจะอุทิศบุญให้ท่านทั้งหลายอีก ถ้าต้องการจะอุทิศเจาะจงให้ใคร ให้อธิษฐานจิตเอ่ยชื่อเอาเองแต่บุญก็จะเกิดจากการภาวนานั้นผู้ที่อยู่ในภพภูมิต่ำๆเช่นผีสัมภเวสีปีศาจผีเชื้อโรคจะได้รับยากแต่นั้นหากเราต้องการโอนบุญที่เกิดจากการภาวนาให้เขาเหล่านั้นก็ให้อธิษฐานแปรสภาพบุญให้เหมาะสมกับพวกเขาเหล่านั้นก่อนเพื่อเขาจะได้รับง่ายขึ้นหรือเปิดบุญให้นั่นเอง